เมื่อมหาเศรษฐีผู้เย่อหยิ่งได้รับของขวัญวันเกิดสุดพิเศษที่ไม่เคยได้มาก่อน มันจึงนำมาซึ่งบทเรียนที่สำคัญของชีวิต นิโคลัสแวนออตัน ชายที่ร่ำรวยในระดับมหาเศรษฐี วันนี้ สิบเอ็ดตุลาคม น้องชายของเขาคอนราดที่หายไปนาน ได้นัดเจอเพื่ออวยพรวันเกิดให้ ในตอนแรก นิโคลัสคิดว่าน้องชายของเขาจะมาเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างที่ผ่านๆมา เพราะน้องชายของเขาเป็นคนที่สนุกกับชีวิตไปวันๆ แถมยังต้องเข้ารับการบำบัดยาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง แต่ในครั้งนี้ น้องของเขากลับดูดีขึ้นมาก คอนราดยื่นซองให้หนึ่งซองเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งด้านในเป็นการ์ดแนะนำการบริการของบริษัท ซี อาร์ เอส ซึ่งจะให้บริการจัดหาประสบการณ์แปลกใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตมาให้ และขอให้พี่ชายรับปากว่าจะรับบริการจาก ซี อาร์ เอส ซึ่งพี่นิกก็รับปาก ในวันต่อมานิกได้มาตกลงธุรกิจกับหุ้นส่วน และได้เห็นป้ายว่ามีออฟฟิศใหม่มาเปิดที่ชั้น สิบสี่ ซึ่งมันก็คือป้ายของบริษัท ซี อาร์ เอส นั่นเอง เขาได้ลองเข้าไปติดต่อสอบถาม เจ้าหน้าที่จึงให้ทำแบบสอบถาม รวมถึงทดสอบร่างกาย
ผมรู้สึกผิดเมื่อสำเร็จความใคร่อย่างนั้นเหรอ
ในตอนแรก พี่นิกไม่ยอมเซ็นเอกสาร เพราะบริการของบริษัทคือจัดหาสิ่งที่ชีวิตของลูกค้าต้องการมาให้ ซึ่งพ่อมหาเศรษฐีก็ไม่มีอะไรขาด แถมรวยสัตว์ แต่อีตารองผอ.นี่ก็ยืนยันว่าสามารถบอกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีพันธะใดๆ ดังนั้นลองดูก่อนก็ไม่เสียหาย พี่นิกจึงยอมเซ็น และก็ต้องอารมณ์เสียอย่างหนักที่ต้องมาเสียเวลาอันมีค่าของพี่แกทั้งวันกับการทดสอบต่างๆ
นี่มันจบเป็นไหมเนี่ย
ในเย็นวันนั้นที่บาร์ของสปอร์ตคลับสุดหรูที่พี่นิกไปออกกำลังกายเป็นประจำ ก็ได้ยินคนกลุ่มหนึ่งคุยกันเกี่ยวกับบริการของ ซี อาร์ เอส แต่เมื่อเขาเข้าไปถามก็ไม่ค่อยได้รายละเอียดเท่าไหร่ แต่คนเหล่านั้นเพียงแต่แสดงความยินดีที่พี่นิกกำลังจะได้เริ่มเกมกับ ซี อาร์ เอส ในค่ำวันนั้นนิกกลับมาที่บ้านก็ได้พบว่ามีตุ๊กตาตัวตลกตัวหนึ่งได้ถูกทิ้งไว้ในบริเวณบ้าน มันวางอยู่ในจุดที่พ่อของเขาตกลงมาเสียชีวิต ซึ่งมันก็เป็นปมในใจของนิกอยู่ เพราะตอนเด็กเขาได้เห็นพ่อของเขาฆ่าตัวตายกับตา นั่นยิ่งตอกย้ำปมในใจของนิก เขาจึงได้นำตุ๊กตาเข้าไปในบ้าน เมื่อค่อยๆดึงผ้าสีแดงออกจากปากของตุ๊กตา ก็พบว่ามันคือกุญแจที่มีตัวอักษร ซี อาร์ เอส ด้วย แต่ทันใดนั้น นักข่าวในทีวีก็ได้พูดกับเขา แถมยังมองเห็นนิโคลัสด้วย นักข่าวบอกว่าเกมได้เริ่มแล้ว และคุณก็เพิ่งได้กุญแจดอกแรก ดอกที่เหลือจะตามมา แต่เมื่อแม่บ้านของเขาเดินเข้ามา นักข่าวในทีวีก็ได้รายงานข่าวไปตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนิกได้พบว่ามีกล้องจิ๋วตัวหนึ่งอยู่ที่ตาของตัวตลก พี่แกจึงทำลายทิ้งทันที วันรุ่งขึ้นพี่นิกได้เดินทางไปสำนักพิมพ์ที่เขาเป็นหุ้นส่วน และได้ตัดสินใจไล่ผู้บริหารชื่อเอดิสันแบร์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพ่อเขาออก และได้ตำหนิอย่างรุนแรง แต่กระเป๋าเงินที่เตรียมไว้เป็นค่าชดเชยกลับเปิดไม่ออก เนื่องจากถูกคนมาเปลี่ยนรหัส เขาจึงเดินออกไปอย่างหัวเสีย และได้ให้ทนายความจัดการต่อไป ค่ำวันนั้นเขาได้ไปที่ภัตตาคารประจำแต่ยังไม่ทันได้สั่งอาหารพนักงานเสิร์ฟซึ่งมีชื่อว่าคริสตินได้ทำอาหารหกรดตัวพี่แกซึ่งกำลังหัวร้อนอยู่ นั่นทำให้เธอถูกไล่ออกแต่พี่นิกก็ต้องรีบตามเธอไปทันทีเพราะมีคนเอากระดาษที่เขียนข้อความว่าอย่าให้เธอไปมาทิ้งไว้ให้ แต่ระหว่างนั้นมีชายแก่คนหนึ่งเป็นลมล้มลงคริสตินจึงรีบเข้าช่วยและก็ได้มีรถตำรวจผ่านมาพอดี ตำรวจสงสัยว่าเขาทั้งสองคนอาจทำร้ายร่างกายชายแก่คนนี้ จึงให้ขึ้นรถพยาบาลไปด้วย แต่รถกลับเลี้ยวไปที่ตึกแห่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่โรงพยาบาลแล้วทุกคนก็ได้วิ่งหนีกันไปหมดไฟภายในตึกก็ได้ดับลง พี่นิกยิ่งโคตรหงุดหงิดเพราะแกไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์และได้พยายามบอกกับคริสตินสาวเสิร์ฟว่านี่มันเป็นเกม มีบริษัทบ้าๆได้จัดฉากทำเรื่องพวกนี้ขึ้น ทั้งสองคนได้พยายามออกจากตึกโดยไม่มีใครรู้ทางจนบังเอิญเจอลิฟต์ เขาได้ลองใช้กุญแจที่ได้จากปากตัวตลกลองไขดู ลิฟต์ก็ใช้งานได้ทันที แต่ก็มาค้างอยู่ก่อนถึงชั้นล็อบบี้ ทั้งสองคนจึงต้องปีนออกจากลิฟต์ แต่พี่นิกได้ทำกระเป๋าใส่เงินตกไว้ เมื่อออกมาได้สัญญาณการขโมยดังขึ้น คริสตินจึงวิ่งหนี แต่ก็ดันซวยมีรถตำรวจผ่านมาและปล่อยหมาให้ไล่ตาม ทั้งคู่ได้ปีนหนีขึ้นตึกร้างและสุดท้ายต้องโดดลงถังขยะจึงได้หนีพ้นอย่างหวุดหวิด นิโคลัสได้พาคริสตินมาที่ออฟฟิศและเรียกแท็กซี่ให้แต่เธอขออาบน้ำก่อน จังหวะนี้ก็ได้โฆษณาซาบิน่าไปหนึ่งดอก ในวันต่อมาเลขาได้โทรมาตามเพราะพี่นิกแกตื่นมาอีกที สิบเอ็ดโมงทำให้ไปประชุมสำคัญไม่ทันและเลขายังแจ้งอีกว่าเขาลืมบัตรเครดิตไว้ที่โรงแรม พ่อมหาเศรษฐีจึงรีบไปเอาทันที แต่เมื่อไปถึงพนักงานเหมือนจะจำเขาได้ แถมเขาเองยังมีกุญแจห้องของโรงแรมอยู่ในกระเป๋ากางเกงแบบงงๆเหมือนว่าเมื่อคืนนี้ได้มาพักแล้ว แต่พอพี่แกเข้าไปในห้องก็ถึงบางอ้อเลยคือในห้องเนี่ยอย่างเละ บนโต๊ะมีกองผงสีขาวคล้ายจะเป็นโคเคน มีรูปถ่ายเปลือยทั้งตัวเองทั้งสาวโชว์ซาบิน่าแดงวางมั่วไปหมด ทีวีก็เปิดหนังสงครามอีกร้องระงมกันเลย และกระเป๋าใส่เงินที่เขาทำตกไว้เมื่อคืนก็อยู่ในห้องด้วย หรือว่าเมื่อคืนเขาเมายาจนจำอะไรไม่ได้นิโคลัสได้แต่คิด จากนั้นจึงรีบทำลายหลักฐานแล้วรีบออกจากห้องไป พี่นิกได้ไปพบเอดิสันแบร์ตามนัด เขาคิดว่ามันคงเป็นแผนของแบร์ที่กลั่นแกล้งเขาเนื่องจากไม่อยากออกจากตำแหน่ง เมื่อไปถึงพี่นิกจึงระเบิดอารมณ์ใส่ทันที ลุงแบร์นี่งงเลยเพราะแกเซ็นลาออกแล้วก็ยอมขายหุ้นให้ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วพอมหาเศรษฐีนี่หน้าแตกยับเลยที่ด่าลุงแบร์ต่อหน้าครอบครัวซะเละทั้งที่เขาไม่เกี่ยวแท้จริงมันคือแผนของ ซี อาร์ เอส พี่นิกจึงให้ทนายไปสืบหาความจริงแต่ก็สังเกตเห็นว่ามีพัสดุส่งให้เขาวางอยู่บนโต๊ะเมื่อเปิดดูมันคือที่หมุนเปิดกระจกที่ประตูรถจึงได้เก็บเอาไว้ เมื่อกลับมาบ้านเขาได้พบว่ามีคนได้บุกรุกและทิ้งตุ๊กตาตัวตลกซึ่งคาบรูปอยู่ มันเป็นรูปล้อเลียนพ่อของเขาพี่นิกจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ แต่ก็ได้พบน้องชายเรียกให้รีบไปขึ้นรถ คอนราดได้บอกว่าถูกไอ้บริษัทบ้านี่หักหลังและตามรังควาน เขาได้มีทีท่ากลัวจนลนลานแม้แต่รถยางระเบิดก็ยังโวยวายว่าเป็นฝีมือของ ซี อาร์ เอส ขณะที่นิโคลัสลงไปพยายามเปลี่ยนยางคอนราดได้เจอกุญแจของ ซี อาร์ เอส อยู่เต็มลิ้นชักเขาจึงเข้าใจว่าพี่ชายเป็นพวกเดียวกับ ซี อาร์ เอส จึงได้วิ่งหนีไปพี่นิกพยายามวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันจึงได้โบกแท็กซี่กลับบ้าน แต่แท็กซี่ล็อกประตูแล้วขับออกนอกเส้นทาง พาแว้นฝ่าไฟแดงมั่วไปหมด สุดท้ายคนขับกระโดดออกปล่อยให้รถพุ่งลงน้ำ พี่นิกต้องตะเกียกตะกายหนีตายออกจากรถที่กำลังจม ในใจก็คิดว่ามันแค่เกม แต่น้ำก็ไหลทะลักเข้ามาโดยประตูก็เปิดไม่ออกทันใดนั้นพี่นิกก็นึกขึ้นได้ว่ามีที่ไขกระจกจึงเอาออกมาไขกระจกลงพี่แกจึงออกจากรถมาได้และก็รอดตายอย่างหวุดหวิด เหมือนว่าตอนนี้พวก ซี อาร์ เอส ได้อยู่รอบตัวแกไปหมดแถมยังเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย วันรุ่งขึ้นพี่นิกและทนายพาตำรวจมาทั้งกรม ตรงไปที่ชั้น สิบสี่ เพื่อจับออฟฟิศของ ซี อาร์ เอส แต่เมื่อขึ้นไปมันกลับว่างเปล่าแถมในบัญชีของตึกยังพบว่าไม่มีคนเช่ามาสองปีกว่าแล้ว ทำเอาพ่อมหาเศรษฐีหนุ่มงงอย่างกับโดนหมัดฮุกขวาลุงศักดิ์ ในค่ำวันนั้นขณะที่หนทางการสืบหาและเอาผิดบริษัท ซี อาร์ เอส กำลังถึงทางตัน เลขาได้โทรมาบอกถึงที่อยู่ของคริสตินซึ่งถามจากแท็กซี่ที่ไปส่งในวันก่อน นิโคลัสจึงรีบไปหาเธอทันที ขณะที่คุยกัน คริสตินได้พยายามบอกพี่นิกว่า มีกล้องซ่อนอยู่ในที่ดูดควันบนเพดาน พ่อมหาเศรษฐีซึ่งกำลังหัวร้อนจึงได้ท้าทายแล้วก็ทุบกล้องทิ้ง พวก ซี อาร์ เอส จึงลงจากรถตู้ซึ่งจอดแอบอยู่ แล้วใช้อาวุธปืนกลมือระดมยิงใส่บ้านอย่างกับหนังสงคราม แต่พี่นิกและคริสตินได้กระโดดขึ้นรถขับหนีไปได้คริสตินได้บอกกับนิกว่า ความจริงแล้วการกลั่นแกล้งที่ผ่านมา มันเป็นเพียงแผนดึงความสนใจ เพื่อ ซี อาร์ เอส จะได้ปล้นเงินในบัญชีของนิก และงานนี้คอนราดน้องชายก็ร่วมด้วยเพราะโดน ซี อาร์ เอส ปั่นหัวและก็บังคับ นิโคลัสจึงโทรไปเช็คกับธนาคารที่สวิส ทางธนาคารแจ้งว่าเงินถูกโอนออกจนหมดเกลี้ยงหกร้อยล้านดอลลาร์ พี่นิกจึงรีบโทรบอกทนายให้ช่วยตรวจสอบเส้นทางการเงิน เมื่อถึงบ้านคริสตินได้ชงกาแฟมาให้ แต่ทนายโทรกลับมาและยังบอกว่าเงินยังคงอยู่ปกติและจะรีบมาหาที่บ้านคริสตินจึงบอกว่าทนายเองก็มีเอี่ยว แต่แล้วพี่นิกก็ทำท่าจะวูบนั่นเป็นเพราะคริสตินวางยาสลบในกาแฟ และก่อนที่นิกจะหมดสติ นางก็ได้เฉลยว่าที่นิกโทรไปหาทั้งธนาคารทั้งโรงแรมเป็นพวก ซี อาร์ เอส ทั้งนั้น บริษัทได้แฮ็กมือถือไว้ก่อนแล้ว และเมื่อกี้ตอนพี่นิกโทรตรวจสอบก็ได้บอกรหัส ดังนั้นตอนนี้พวกเราได้รหัสผ่านจริงๆทั้งหมดแล้ว ลาก่อน แล้วนางก็เดินจากไป เมื่อนิโคลัสได้สติกลับมาอีกครั้งพบว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ในกองขยะที่ประเทศเม็กซิโก ไม่มีเงิน ไม่มีบัตรประชาชนและก็พาสปอร์ต เขาจึงต้องขอโบกรถชาวบ้าน กลับมาแคลิฟอร์เนียอย่างยากลำบาก มาถึงบ้านก็พบว่าบ้านถูกล็อกและติดป้ายยึดเป็นทรัพย์สินธนาคารแล้ว เมื่อปีนเข้าบ้านอาบน้ำเรียบร้อย ก็ถึงเวลาชำระแค้น พี่แกค้นหาปืนที่ซ่อนไว้และออกจากบ้านไป ขณะที่อยู่ร้านอาหาร ได้บังเอิญเห็นรองผอ.บริษัท ซี อาร์ เอส ในทีวี เขาจึงได้รู้ว่าความจริงแล้วเขาเป็นดารานักแสดงที่ถูกจ้างมา พี่นิกจึงสืบหาตัวจนเจอแล้วใช้ปืนบังคับให้พาไปหาตัวการใหญ่ เมื่อไปถึงตึกพี่นิกก็ได้เจอกับคริสตินจึงเดินไปหาเพื่อจะเอาเรื่อง แต่นิกไม่ใช่วิก ทันใดนั้นพวก ซี อาร์ เอส ก็แบกเอาปืนออกมาไล่ยิง เขาและคริสตินจึงหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าและล็อกประตู นิกบังคับให้คริสตินวิทยุเรียกตัวการใหญ่ขึ้นมาคุย แต่แล้วนางก็มีสีหน้าตกใจสุดขีด พร้อมพูดกับวิทยุไปว่า เขามีปืนจริง คริสตินพยายามบอกกับนิโคลัสให้ใจเย็น และเฉลยว่ามันเป็นแค่เกม ทุกอย่างถูกจัดฉากไว้หมด เหมือนการถ่ายทำหนัง ใช้กระสุนปลอม รวมถึงมีมนุษย์กบ ลอยอยู่ในน้ำตอนที่รถกำลังจะจม ทุกอย่างมันคือการจัดฉาก แต่พี่นิกที่ตอนนี้กำลังสติแตกก็ไม่ฟังแล้ว เมื่อกุญแจถูกคนเลื่อยและประตูเปิดออก เขาจึงยิง มันไปถูกคอนลาดซึ่งกำลังเดินถือไวน์เข้ามาเพื่อฉลองปิดเกมล้มลง คริสตินรีบเข้าไปช่วย ก็พบว่าเขาตายแล้ว เมื่อนิโคลัสได้เห็นดังนั้น จึงได้สติและเสียใจมาก เขาจึงตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ตัวเขาตกทะลุกระจกและตกลงบนเบาะลมที่ถูกเตรียมรอไว้อย่างแม่นยำ และนี่คือการปิดการบริการของ ซี อาร์ เอส อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกคนเข้ามาหาเขาพร้อมกับแสดงความยินดี รวมถึงคอนลาด ซึ่งก็ไม่ได้ตาย เนื่องจาก ซี อาร์ เอส ได้สลับเอาปืนปลอมไปซ่อนไว้แทนก่อนแล้ว นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับปีนี้ นั่นก็คือการเอาทุกสิ่งทุกอย่างจากมหาเศรษฐีไป แล้วก็ให้มันกลับคืน เพื่อให้เขาได้รู้สึกถึงการสูญเสีย เป็นการตอกย้ำให้เขาได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีในวันนี้มากยิ่งขึ้น